ในแดนลำดวน ศรีสะเกษ กาแฟโรบัส ตากระโดดเด่นภูมิปัญญาชาวบ้านเข้มแข็งคั่วกาแฟให้กลิ่นหอมกรุ่นเอง วิสาหกิจชุมชนเดินตามรอยพ่อหลวงกาแฟแดนลำดวนโดยทุกถ้วยหอมหวาน
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรเจตก้อนจันทร์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ เจ็ด นะครับ ทีม Drip Pump เซเว่น ยู บี ยู Pro Max Ultra นะครับ วันนี้เราอยู่กับวิสาหกิจ
ชุมชนเกษตรตามรอยพ่อหลวง ตำบลทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
เมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
อ้าวโอเคนะครับ ก็จากที่เราได้ดูในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเราได้ผลิตตัวกาแฟที่เป็นกาแฟดริปใช่ไหมฮะ
กาแฟ
ครับ
แม่เป็นกาแฟดริปชงดริปเอง
ดริปครับ ใช่
อ่าแล้วก็ตัวกาแฟที่เราแคปเราปลูเราปลูกเอง
แคปซูล ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะเราปลูกเองแล้วก็รวบ
และแล้วก็รับและรวบรวมจากสมาชิกและก็ผู้ที่ปลูกกาแฟในจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ อ่ารวบรวมมาจัดการทำกระบวนการต่างเอาไปตากเรียบร้อยแห้งเรียบร้อยเสร็จนะครับนำมาคั่ว
ครับ
นะครับนำมาคั่วซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะพบปัญหาว่าการคั่วแบบเดิมก็คือเรา
คั่วได้น้อย
คั่วน้อยเพราะเครื่องมันน้อย
ได้เลย ครับ
หาเครื่องน้อย
อ่าแล้วก็
แล้วก็ถ้าหากเราจะคั่วให้ได้มาก
ครับ
เราต้องไปอาศัยหน่วยราชการคือศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษ
ศูนย์วิจัยพืชสวน
โอ้ถึงต้องไปต่อคิวอีก
ต้องไป
แล้วก็ต้องเสียเงินไหม
อ่ะไม่ได้เสียตอนนี้เรายังได้
ไม่เสียแต่ว่า
แต่เราต้องเสียค่าน้ำมันรถอะไรต่างๆไป
อ๋อ
เป็นค่าโสหุ้ยไป
ครับ
อ่าแล้วก็เราต้องยื่นหนังสือก่อน
ต้องต้องยกไป ยื่นหนังสืออีก
ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่ว่างเราก็ยังไม่ได้
ครับ ครับ
คือพูดง่ายๆทำตามออเดอร์ทันทีทันใดไม่ได้
ครับโอ้โหซึ่งที่นี่บอกเลยว่าได้รางวัล อย. Quality Award ทั้งสองปีซ้อน
ครับ
นะครับแล้วคิดต่อไปว่าในปีหน้าก็จะได้อีกนะครับนะฮะ
<laughs>
ซึ่งทีนี้ปัญหาพวกนี้เราก็เลยมาคุยกันแล้วเราก็มาออกแบบนะครับอุปกรณ์ที่มาช่วยในการทุ่นแรงกระบวนการที่ทำให้การคั่วกาแฟมันง่ายขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งก็ได้เครื่องคั่วกาแฟนะครับที่บอกเลยว่าเป็นเครื่องเดียวในโลกตอนนี้
ครับ
นะครับเพราะยังไม่มีใครทำเหมือนเรา
ใช่ใช่
อ่าก็ได้การออกแบบของทางกลุ่มนะครับแนวหลักการออกแบบเป็นไงพ่อเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ก็ร่วมกันนะคิดกับผู้เชี่ยวชาญ โดยเราก็คิดถึงขบวนการของเครื่องซักผ้า
ครับ
ซึ่งมันมีวัสดุที่เป็นสแตนเลสอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เข้าหลักอย.อยู่ แล้วเราจะทำยังไงเอาเครื่องตัวนี้มาคั่วกาแฟ นะครั้งแรกก็ได้คิดกันไปแล้วก็ทำกันไปแล้ว มันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ
ในเรื่องของการ เก็บอุณหภูมิ
อ่าคือ
หรือ
ครับ
ขบวนการที่เอาเศษมันจะออกทางไหนอะไรต่างๆ
อ่าคือเครื่องเดิมเนี่ยเราเอาถังซักผ้านะครับที่มาทำความสะอาดเสร็จแล้วก็มาติดมอเตอร์
ครับ มาติดมอเตอร์ให้มันหมุน
ให้มันหมุนในแนวนอน
ครับผม
อ่าพอหมุนเสร็จแล้วก็ใส่เตาแก๊สของเราที่มี
ครับ
อ่าคือเป้าหมายเราต้องการที่จะประหยัดต้นทุนก่อนเพื่อเป็นต้นแบบเนาะ
เพื่อ ครับ ครับ
อ่าพอเสร็จแล้วเราก็มาลองคั่วแล้วเป็นไงครับพอคั่วแล้วมัน
เราก็มาลองคั่วเราเลยต้องพบปัญหาว่าในขบวนการ เก็บความร้อนวัดอุณหภูมิที่เราให้อุณหภูมิตามปกติการคั่วกาแฟจะอยู่ที่เริ่มที่หนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ ครับ
ถึงสองร้อยสิบองศา
ครับ
ทีนี้ถ้าเราไม่มีฝาปิด มันก็อุณหภูมิมันก็
มันออก
มันออกมาข้างนอกมัน
คุมไม่ได้
ครับ
ควบคุมไม่ได้อ่าไม่คุมไม่ได้
อ่า อ่า
เสียเวลา
เราก็ พูดคุยกับคณะของผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ว่าเออเราควรจะมีการฝาปิด
อ่า
หนึ่งเป็นการควบคุมอุณหภูมิสอง
คุมให้มันครับ
ควบคุมเมล็ดในการกระเด็นออก
อ่า อ๋อ
นะเสร็จแล้วทางผู้เชี่ยวชาญก็นำกลับมาและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเศษ
เศษ silver skin
เศษ เศษเปลือกเพียผิวเศษที่วัสดุที่มันออกมาจากการคั่ว
ผิวเปลือกมันอ่า ครับ ครับ
ตามตะแกรงของ เครื่องซักผ้า
ครับ
นะซึ่งเม็ดมันไม่ได้ออกมาอันนี้ก็เป็นผลดีเพราะว่ามันออกมาแล้วมันก็จะไม่มีกลิ่นไหม้
อ่า อ่า อ่า
และพวกควันต่างๆเพราะนี้แต่ว่าเมื่อมันหลุดออกมาแล้วมันลงไปสู่แหล่งที่ให้ความร้อนคือเตาแก๊ส
อ่า
มันเกิดการไหม้มีกลิ่น
ครับ
ก็เลยมีการปรึกษากันว่าเราจะนำทางออกอย่างไร
อ่า
ผู้เชี่ยวชาญก็นำมารับข้อเสนอทั้งสองข้อนี้
ปรับปรุง
คือดังด้านฝาและก็ด้านทางออกของเศษวัสดุ
ครับ
ที่มันร่อนออกมา
อ่า
ก็นำมาปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ซึ่งจากกระบวนการที่เราเล่ามาตัวนี้เราเป็นเครื่องที่เราออกแบบมาเบื้องต้นเนาะแล้วเราก็มาลองใช้ดูแล้วก็ปรากฏว่าทางวิสาหกิจชุมชนก็ให้แนวคิดแล้วก็ทดลองใช้จริงนะครับซึ่งก็เป็นหลักการแล้วก็มีจุดเด่นที่แตกต่างก็คือหนึ่งอ่ะต้นทุนที่ถูกนะครับเราสามารถต่อยอดเป็นเครื่องอื่นได้แล้วก็สองก็คือมันมาจากการใช้งานของวิสาหกิจเอง
ใช่ ครับ
นะครับที่ซึ่งเราก็ได้ออกแบบตามวิสาหกิจซึ่งเดี๋ยวจะไปดูในคลิปหน้า
ครับ
ว่าเครื่องใหม่นี้หน้าตาเป็นอย่างไรตามตามที่เราต้องการหรือไม่หรือว่าแล้วก็เดี๋ยวการใช้งานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปกันในคลิปหน้านะครับในคลิปนี้เราก็น่าจะได้ข้อมูลแล้วก็ได้ความรู้ดีๆนะครับโอเคครับก็ขอบคุณทางวิสาหกิจชุมชนมากครับขอบัคุณครับแล้วเจอกันครับสวัสดี
ครับผม คร บขอบคุณครับ
นวลโดยทุกถ้วยหอมหวานชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจทำสารเทคโนโลยีผสานภูมิปัญญาดั้งเดิม
ครับ คัด